สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท 5 บาทกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกม FA ครับในรอบที่ 4 ซึ่งเชลซีเนี่ยมีโปรแกรมจะเจอกับพลีมัธอาร์ไกลนะครับ ทีมจากลีกวันของอังกฤษนะครับ จะลงสนามกันในวันเสาร์ก็ต้องบอกว่าโชคดีสำหรับแฟนเชลซีเตะกันเร็วครับ เตะกัน 19:30 น.หรือว่า 1 ทุ่มครึ่งนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยถึงความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นแล้วก็สกอร์ที่คาดนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันเหมือนเดิมครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift ก็ลองไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วย ใครที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football ยังไงอย่าลืมไปกดไลค์เพจเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทั้งคอนเทนต์รวมไปถึงของรางวัลที่มีมาแจกให้กับแฟนๆสิงห์บลูกันในรายการสิงห์ World of Football Guru Live นะครับ ก็ต้องบอกว่าห่างหายจากการวิเคราะห์วิจารณ์ไปพอสมควรนะครับ เพราะว่าเชลซีเนี่ยพักไม่มีโปรแกรมเตะมาเรียกว่า 12 วันโดยประมาณนะครับแล้วก็เป็นช่วงของการเบรกทีมชาติกลับมาในเกมสัปดาห์นี้เจอกับพลีมัธถือว่างานไม่หนักเท่าไหร่ ต้องใช้คำนี้ครับว่าพลีมัธเนี่ยเป็นทีมจากลีกวันนะครับ แล้วก็ อยู่ในระดับที่ 7 ของตารางลีกวันนี่ถ้านับ เรียกว่าระดับของลีกเนี่ยก็มี Premier League นะแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ลีกวันก็คืออยู่ในลีกลำดับที่ 3 นะครับ เพราะฉะนั้นคู่แข่งของเชลซีถือว่าไม่หนัก จริงๆแล้วเนี่ยพลีมัธก่อนหน้านี้นะครับใน FA ครับพวกเขาพลิกล็อกบุกเอาชนะเบอร์มิงแฮมมาได้นะครับแล้วก็ผลงาน 5 เกมหลังสุดเนี่ยนัดล่าสุดก็คือการชนะดอนคาสเตอร์มา 3-1 ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันส่วนความพร้อมของเชลซีกันก่อนแล้วกันนะครับ เจ้าถิ่นเนี่ยทางโทมัสทูเคิลแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ในช่วง 2 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมา แน่นอนคนที่เล่นไม่ได้ก็คือเอดูอาร์เมนดี้ที่เพิ่งพาเซเนกัลเข้าชิงในฟุตบอลคัพออฟเนชั่นเพราะฉะนั้นประตูเนี่ยมีโอกาสที่เหลือแค่ 2 คนครับมาคัสเบตติเนลลี่กับทางด้านของเกป้าซึ่งมีแววว่ามาคัสเบตติเนลลี่จะได้เล่นนะครับหลังจากที่ในรอบที่ 3 เคยได้เล่นไปแล้ว ส่วนเตียโกซิลวาคริสเตียนพูลิซิชยังอยู่ในช่วงของโหมดรับใช้ทีมชาติแน่นอนครับว่าก็จะไม่ได้ลงสนามในเกมนี้แน่นอนเบนชิเวลยังเจ็บพักยาวรวมไปถึงรีสเจมก็มีรายงานว่าคงจะกลับมาเร็วๆนี้ แต่ว่าเกมนี้ยังไม่พร้อมแน่นอนนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ทูเคิลพูดถึงก็คือรูเบน รอฟตัสชีกมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยจะลงเล่นไม่ได้ข่าวดีคือได้อันเดรสคริสเตนเซนครับ หายไปสักพักแล้วก็ล่าสุดอาการจากโควิดดีขึ้นก็มีโอกาสที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงขณะที่เคนเนดีนะครับก็พร้อมเป็นทางเลือกในตำแหน่งวิงแบ็กเช่นกันหลังจากล่าสุดเนี่ยเคนเนดีถูกใส่ชื่อเข้ามาใน 25 ขุนพลใน Premier League แทนที่ของลุยส์เบเกอร์ที่ย้ายไปอยู่กับสโต๊กซิตี้เพราะฉะนั้นเคนเนดีมีโอกาสได้ลงเล่นในเกมนี้เช่นกันแต่ผมคิดว่ามีโอกาสจะเป็นตัวสำรองที่เหลือครับชาเวียซิมมอนนะครับที่เคยเล่นในเกมลีกครับกับเบรนท์ฟอร์ดฮาวิเวลรวมไปถึง ทางด้านลุยส์ฮอลเนี่ยมีข่าวว่าขึ้นมาซ้อมมาทีมชุดใหญ่น่าจะมีชื่ออย่างน้อยเป็นตัวสำรองนะครับก็ไปดู line up ที่คาดการณ์กันหน่อยครับทางฝั่งของเชลซีประตูน่าจะเป็นมาคัสเบตเตเนลี่ขวาเนี่ยอาจจะสตาร์ทด้วยทางชาเวียซิมมอนเลยนะครับซ้ายเป็นมาลองซาเซนเตอร์ใช้แอนเดรสคริสเตนเซนกับเทรเวอร์ชาโลบานะครับชาโลบาก็กลับมาแล้วจริงๆเป็นตัวสำรองในเกมก่อนหน้านี้ไปแล้วด้วยตรงกลางน่าจะเป็นจอร์จินโญ่กับซาอูครับแนวรุกมีรอสบัคลีย์คารามาซันโอดอยแล้วก็ตัวรุกเป็นติโมแวนเนอร์กับไคฮาเวสนะครับถ้าถามว่าเชลซีจะมีการเปลี่ยนแปลง มากน้อยแค่ไหนเนี่ยผมเชื่อก็อาจจะได้เห็นลุยส์ฮอล comeback เรียกว่าเป็นตัวจริงในเกมนี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากก่อนหน้านี้เคยโชว์ฟอร์มได้ดีแล้วก็ประตูผมว่าน่าจะเป็นมาคัสเบตติเนลลี่แหละไม่น่าจะเป็นทางเกป้าที่เหลือเนี่ยโอดอยบัคลี่ฮาเวสแวนเนอร์ผมว่าน่าจะเป็นชุดนี้แหละไม่น่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรนะครับก็ตัวสำรองคนอื่นๆทางเลือกก็ดูไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับแม้กระทั่งฮาวิเวลผมเชื่อว่าก็น่าจะสตาร์ทจากการเป็นตัวสำรองหรืออาจจะได้เห็นเซซ่าอาสปริเกตาที่ เรียกความฟิตอยู่เหมือนกันก็อาจจะได้ลงเล่นตัวจริงนะครับไม่แน่ว่าอาจจะแหมทางโทมัสทูเคิลก็กลัวไม่อยากประมาทนะครับ ไม่อยากใส่ชาเวซิมอนลงเล่นเป็นตัวจริงก็อาจจะเป็นเซซ่าอาสปริเกตาแต่ชุดนี้มีความเป็นไปได้สูงมากๆส่วนทางฝั่งของพลีมัตแบบไปเร็วๆเลยครับพลีมัตเนี่ยตัวที่คุ้นเคยที่สุดก็คือน่าจะเป็นแบรนดอนกลาเวอดีตแบ็กซ้ายของเอเวอร์ตันก็ดันมีอาการบาดเจ็บลงเล่นไม่ได้นะครับอีกคนหนึ่งก็คือสตีเฟนเซซิยงชื่อคุ้นๆไหมครับสตีเฟนเซซิยงนี่เป็นน้องชายของแรนเซซิยงที่อยู่กับสเปอร์ตอนนี้ แกเล่นในตำแหน่งแบ็คขวานะครับอันนี้ยืมตัวมาจาก ฟูลแลมนะครับก็ ดูแล้วทางเลือกตรงนี้อาจจะยากเห็นว่าสตีเฟนเซซิยงนี่ เพิ่งจะย้ายมาด้วย นะครับเพิ่งจะย้ายมาแล้วก็ในวัน deadline พอดีแต่อาจจะไม่มีชื่อในเกมนี้ที่เหลือเนี่ยผมขออนุญาตข้ามเลยครับแทบจะไม่คุ้นเลย line up หลายคนน่าจะไม่คุ้นเลยด้วยซ้ำนะครับก็เกมนี้ผมมองว่าจะเป็นเกมที่แฟนเชลซีดูกันแบบสบายๆอยากดูพวกดาวรุ่งอย่างซิมมอนฮาวิเวลหรือแม้กระทั่ง ตัวอย่างทางด้านของลุยส์ฮอลนะครับที่เหลือเนี่ยผมอยากเห็นติโมแวร์เนอร์ทำประตูได้นะฮะอยากเห็นทางรอสบัคลีย์ทำประตูได้แล้วก็ฟอร์มอันต่อเนื่องของซาอุยีเกสเกมนี้อาจจะไม่ต้องวิเคราะห์วิจารณ์อะไรมากเชลซีชนะแน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าจะยิงขาดหรือเปล่าซึ่งผมมองว่าพลีมัต ทีมในระดับลีกวันก็ยังห่างกับเชลซีพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมมองว่าเชลซีน่าจะผ่านพลีมัธไม่ยากครับดีไม่ดีจะยิงทะลุ3ประตู4ประตูด้วยแต่หวังว่าไอ้4ประตู5ประตูที่ยิงได้เนี่ยขอให้มีติโมแวร์เนอร์ เรียกความมั่นใจหน่อยแล้วก็ตัวสนับสนุนอย่างพวกโอดอยก็ดีหรือแม้กระทั่งรอสบัคลีย์อยากให้ฟอร์มดีๆคือหลังจากก่อนหน้านี้เราชนะสเปอร์มามันเป็นเกมที่เรา เรียกความมั่นใจกลับมาได้แต่ว่าถ้าชนะเกมนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปเพิ่มความมั่นใจในฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพลืมบอกไปว่าหลังจากจบเกมนี้ นักเตะเชลซีจะเดินทางไปเล่นฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพในทันทีนะครับซึ่งยังไม่รู้ว่าคู่แข่งจะเป็นใครนะครับก็จะลงสนามกันในวันที่ 9 ก็คือวันพุธหน้านั่นเองเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมอยากให้ชนะแล้วก็เรียกความมั่นใจที่สำคัญอย่ามีผู้เล่นคนไหนติดโควิดเพิ่มเติมนะครับอ่ะก็ฟันธงครับผมว่าเชลซีชนะพลีมัธ 4-0 นะครับเพื่อนๆมองเกมนี้ว่าอย่างไรกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะไม่ได้วิเคราะห์วิจารณ์นานพอสมควรและอาจจะว่าไม่ชินหน่อยแล้วก็มาเจอพลีมัธด้วยแทบจะไม่มีข้อมูลเลยนะครับคือเป็นทีมจากระดับลีกวันอยู่ในระดับ7ด้วยไม่ใช่อันดับที่อยู่สูงด้วยเพราะฉะนั้นพลีมัธนี่เป็นทีมเก่าแก่เหมือนกันนะครับแต่ว่าแทบจะไม่เคยเล่นในลีกสูงไม่เคยเล่นเลยด้วยซ้ำในลีกสูงสุดเพราะนั้นเชลซีต้องบอกว่าโชคดีมากๆกับการจับฉลากเจอกับพลีมัธนะครับอ่ะนี่ก็เป็นทัศนะที่นำมาฝากกันนะครับผมว่า3เม็ด4เม็ดมีแน่นอนเพื่อนๆคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปแล้วกันนะครับแล้วก็หลังจากจบเกมเตะกันเร็วน่าจะมีหลังเกมมาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามใครที่ยังไม่ได้ติดตามใน TikTok ฝากด้วยนะครับชื่อเหมือนกันปาล์ม3บาท5บาทแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางใน Facebook ของปาล์ม3บาท5บาทแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่บลูซูเดย์หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับจุ๊ก